ตาไทย
ต้องถามเขาไหน
สวัสดีครับคุณแม่
เรียนได้ไกลก่อนวัน
เป็นไงเป็นไงมีแห้งบ่ลูกมาหา
แม่
ฮะ
แม่
ดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วเนาะมาหา โทรมาก็ดีใจมาหาก็ดีใจ
แล้วยังให้ลูกกินบัด
จักแล้วจะกินหยังจะว่า
ฮะ
เดี๋ยวว่าไปเบิ่ง
หัว
กินหยัง
อายุหลายบ่ได้ยัง
80 กว่าแล้ว
80 กว่าแล้ว เอาให้ฮอด120เลย กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เป๊กอยู่บ่นี่
บ่
<coughs> โอ้ยแสบคอพี่น้อง <coughs> กินบักขาม <coughs> กินบักขาม <coughs> กินฮอดลูกบ่
คิดฮอดเนาะ
กินฮอดหลานอยู่บ่
คิดฮอดเบิดทุกคนนะ ลูก
กินฮอดลูกสะใภ้อยู่บ่
คิดฮอดเบิดนั่นล่ะ ถ้ามาดูสิขึ้นฮอดเบิดตัว
ขอเงินแหน่ <laughs> กินฮอดลูกขอเงินแหน่ <laughs> หยอกแม่ <coughs> มาหาแม่พี่น้องเอ้ยออกพรรษา คือทอดแม่เลยมา ครับลูกชาย
เขาให้
บุญคุณพ่อแม่นี่
การบัด
เกิดอีก10 ชาติก็ใส่บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย
ส่งเขา
อันใดเฮ็ดให้เรามีความสุขได้ก็เฮ็ดไปเฮา ความสุขของผู้เฒ่า หาที่เปรียบบ่ได้แล้วบุญคุณพ่อแม่นี่ นะ สวัสดีครับสายร้อนประจำบันดอน
โอ้ยสายด่วนสายด่วน
<laughs> สายด่วน
วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้าให้ไอครับผม
ฮะ
ไอ ว่าจะไป สอบขอนแก่นผู้นี้บ่ท่านน่ะ ท่านตะบันดอนยังวะ
เจ้าเข้มแล้ว
มาโชว์กล้องมาโชว์กล้องเนี่ยมาโชว์กล้องนี่
ว่า
ฮะ
กินมันด้วย
โอ้ยใส่น้ำตาลหลายปานนี่
โอ้ยเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งซิมเบิ้ง
เอ้
อ่ะซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
ย ไหนไหน
อ่ะซิมเบิ้งซิมเบิ้ง เข้มคือเขา
มันก็เข้มมาเนาะเส้นตาลหลาย
เอ้าทำไมใช่น้ำตาลครึ่งขวดคุณบอก
หืม
ว่าไม่ใช่น้ำตาลครึ่งขวดหรอ
โอ้ยเอาเฮ็ดให้กินแซ่บปานนั้นล่ะลูก แซ่บแบบเข้มๆ
อืม
<coughs> กินหลายเลยลูกไตเลยลูก <laughs>
แล้วล่ะอ้าวมันคือว่ามากินล่ะเด้ล่ะ
ตายมาอีกตายมาอีกเฮ้ย
พอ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 
ตายมาใส่ดิ
บ่อยากกินแหละ อืมอืม อืม
เจ้าบ้านเจ้าของเจ้าบ้านแล้วก็หิวเขา
หลานกับย่า หิวข้าวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าแหม่ม เด้อ น้ามากินโลด
บ่หิว
หึ
บ่หิว บ่กินโดนล่ะอยากกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อมากินนี่นะเคยซื้อ
ก๋วยเตี๋ยวไทยบ้านเว้ย
เออไปใส่ถุงให้ถุงให้
หรือจะพ่อพาเข้าเมือง
อืม
เขาไปเฮ็ดหยังเมือง ออกพรรษาพ่อใหญ่ปีบ่มาดอกเนี่ย เนี่ย
เขาก็บ่เห็นมา
สวยปานนี่บ่มาดอก
มันมาอยู่ว่าบ้านเหมือน
ฮะ
มันมาบ้านหอย
เราเคยมาสวยนำบ่ยัน
เออมาสวย
เออเดี๋ยวมึงพ่อใหญ่เป๋มีหมูมีหยังมัน บ่นี้วันพระร้านขายหมูคือสิบ่มาเนาะ
แม่น
ไปหนัง
งวันพระเขาบ่ฆ่าหมูเลย
ว่าเขาบ่ขาแล้วหมู มา
ก็บ่ขายไว้ก่อน
เขาฆ่าไว้แล้ว
เขาก็บ่ขาย
เขาขายเบิดแล้วปันมื้องาน ออกพรรษา
บ่
ไปหยังล่ะบ่ไปหาหมออยู่
ทางแดกวันเข้าห้องน้ำบ่
ของห้าง นี่เชียวอ่ะ อืม อืมมา
หึ
เอา
ใจสายร้อนบ่
มากินบักม่วงนี่